สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกันในกิจกรรมสร้างสรรค์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆทำนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำเรามาเรียนรู้ อุปกรณ์และวิธีทำกันได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีอุปกรณ์มาแนะนำเด็กๆนะคะ ชิ้นที่ 1 คือฟิวเจอร์บอร์ดไว้สำหรับรอปั้นนะคะ ชิ้นที่ 2 เป็นกระดาษ A4 นะคะ เด็กๆต้องใช้สีขาวนะคะ ชิ้นที่ 3 เป็นดินน้ำมัน และ 4 เป็นกรรไกรค่ะ เด็กๆไปดูวิธีการปั้นในวิดีโอได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องตัดกระดาษเป็นรูปดวงตาสีขาวก่อนนะคะ ค่ะ เด็กๆตัดเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้รูปดวงตาสีขาวแล้วค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆนำดินน้ำมันนะคะ มาปั้นเป็นเส้นสปาเกตตี้ เส้นใหญ่ๆนะคะ 2 เส้นค่ะ โดยเด็กๆใช้ฝ่ามือในการปั้นนะคะ ค่ะ นี่ก็คือเส้นสปาเกตตี้เส้นใหญ่ๆที่เรา ปั้นเมื่อกี้นะคะ เพื่อนำไปวางขอบตาของเรานะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นเส้นสปาเกตตี้เส้นเล็กๆนะคะ เพื่อนำไปวางเป็นขนตาของเราค่ะ มีจำนวนทั้งหมด 6 เส้นค่ะ และปั้นเป็นวงกลมโดยใช้ฝ่ามือนะคะ ในการปั้นเป็นจำนวน 2 ลูกค่ะ มีขนาดเท่าๆกันนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็คือที่เราปั้นวงกลมเมื่อกี้นะคะ เป็นจำนวน 2 ลูกค่ะ ที่มีขนาดเท่าๆกันค่ะ หลังจากที่เด็กๆปั้นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆนำมาประกอบให้เป็นรูปดวงตานะคะ อันดับแรกเราก็นำขอบตาที่เราตัดเป็นสีขาวนะคะ มาวาง และเรานำเส้นสปาเกตตี้เส้นใหญ่นะคะ มาวางเป็นขอบตาค่ะ เด็กๆค่อยๆวางนะคะ และจัดเรียงให้เรียบร้อย ค่ะ เราก็ได้ขอบตาของเราแล้วนะคะ เด็กๆก็นำวงกลม ใช้มือทุบลงไปนะคะ ให้เป็นตาดำของเรานั่นเอง เด็กๆก็วางได้เลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆก็เอาขนตาที่เป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ เส้นเล็ก เรามาต่อกันได้เลยค่ะ เด็กๆตกแต่งขนตาของเราให้สวยงามนะคะ ดวงตาเรายังไม่เสร็จนะคะ เด็กๆต้องมีแววตาด้วย โดยปั้นเป็นสีขาวมาแปะไว้นั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ นี่ก็คือดวงตาที่คุณครูปั้นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ สวยไหมคะเด็กๆ ถ้าสวยเด็กๆต้องตั้งใจปั้นเหมือนคุณครูนะคะ
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอ การปั้นดินน้ำมันเป็นรูปตากันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้แล้ว เด็กๆทำได้เลยนะคะ ส่งงานคุณครูได้2ช่องทางเช่นเคยนะคะ ทางไลน์ห้องเรียนและ Facebook ห้องเรียนนะคะ ส่งมากันเยอะๆนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ